อืม
ครับ
สวย
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงสายๆพี่น้อง
โอ้ย
มื้อนี้กาพาพี่พาน้องมาชมเส้นทางเก่าเลยพี่น้องหลวงแผ่นดินหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ดช่วงเมืองเลยนะครับ เมืองเลยกลางเขานะครับ กลางหุบเขา จากเมืองเลยมาสิไปภูเรือนะครับ ชีวิตคือการเดินทางนะครับ การเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เนี่ยแล่นขึ้นเขาเนี่ยเห็นบ่เป็นถนนสามเลนนะครับสามเลนลงเลนหนึ่งขึ้นสองนะครับเขาเจ้าเฮ็ดดีๆอยู่เพื่อมาตรฐานแล้วนะครับหายากวิวทิวทัศน์บ่ต้องห่วงพี่น้องเอ้ยแล้วนี่บรรยากาศดีเส้นทางเนี่ยบ่ต้องห่วงนะครับแยกหน้าไปทางไหนดีเบิดแยกหน้าไปข้างทางพ่อเขาเจ้าขายผลไม้รากไม้มีแนวกินทุกชนิดนะครับของสดๆเก็บมาจากต้นเลยนะครับพวกบักเงาะพวกหมากไอ้
นัด
หมากนัดหมากเงาะหมากนัดหมากแก้วมังกรเตะแก้วมังกรช่วงนี้สิบ่หลายนะครับบ่หลายสิไปหลายช่วงภูเรือนะครับแก้วมังกรช่วงนี้สิเป็นบักนัดกับบักเงาะนะครับ
มันเงาะหลายคักเงาะหลายแห้งแถวนี้
นัดบักเงาะช่วงนี้แต่ฮอดภูเรือปุ๊บสิเป็นแก้วมังกรหลายเนี่ยเหลืออีกยี่สิบสามกิโลสิฮอดภูเรือนะครับระยะทางจากจังหวัดเลยไปหาภูเรือกับประมาณจักห้าสิบกิโลเนี่ยผมก็แล่นมาได้ครึ่งทางเลยพี่น้องแล่นมาได้ครึ่งทางขึ้นเขาอยู่ประมาณจักกายครึ่งเป็นภูเขาทั้งหมดนะครับเส้นเนี่ยเป็นภูเขาเกือบทั้งหมดเลยนะครับบ่คือเส้นอันนั้นเด้เส้นวังสะพุงภูเรือน่ะได้ขึ้นเขาหน่อยๆนึงเด้
ต้นทุเรียน
เส้นนี้แล่นทั้งภูเขาหลังเขาไหล่เขาหุบเขาครับเป็นสี่เลนแน่สามเลนแน่สองเลนสองเลนแน่แล้วแต่ช่วงนี่ประมาณนี้พี่น้องมันก็ถามว่าสูงชันบ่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 ได้สูงชันนะครับถนนหนทางเนี่ยบ่ได้สูงชันแต่มันก็ขึ้นขึ้นลงลงโค้งซ้ายโค้งขวาอยู่ประมาณนั้นล่ะนะครับเป็นหลักการสร้างถนนนะครับสิแล่นตรงเลยบ่ได้นะครับรถก็สิมีกำลังขันขาขึ้นขาลงก็สิแล่นเบรกบ่อยู่นะครับถ้าแล่นตรงก็ต้องโค้งหน้าโค้งหลังพุ่นน่ะวิวแยกไปซ้ายแยกไปขวามีแต่หม่องเป็นตะเบิ่งพี่น้องมันหังจอดบ่ได้ดอกมันต้องจอด เบิ่งเอาพี่น้อง
อืมตรงเด่นตรงเด่น
แท่ง barrier กัน <laughs> กันดินถล่มก็ได้ระดับหนึ่งพี่น้อง ได้ระดับหนึ่งก็ดีดอก ดีก็บ่เฮ็ดนะครับ คันบ่มีแนวกันไว้มันก็สิ พุ่ง กระจายมาฮอดถนนนะครับ ถ้าเอาแนว กันไว้มันก็มาฮอดแท่ง barrier ขอแซงจักหน่อยเด้อพี่น้องในทางดีเดียว สามเลน อ่าเขาเป็นสองเลนแล้วตอนนี้ ซ้อนสี่แล้ว ออกแล้ว
ตอนสี่หนาแล้ว ห้ามนะห้ามแซงนะห้ามแซงนะ
จุด ชมทิวทัศน์ไปเลย มองใดล่ะ
คิดจะคิดกัน
อยากแก่ยังมาขาย
จะน่า
มาจากไหน ฝนก็เริ่มลงเม็ดพี่น้องเอ้ยเนาะ ล้างกระจกหลอนๆจังน้อยจะได้ภาพบรรยากาศสวยๆนะช้างป่าข้ามทาง อยู่ไสก็พอแต่ ป้ายสร้างป่าข้ามทาง ไม่เห็นน้ำเขาเทียหรอกพี่น้อง
นี่ได้จุดชมวิวบ่
ที่พักสงฆ์
โอ้ที่พัก
ที่ไปชมหม่องใดแล้วนี่
<laughs>
ยืนทั้งป้ายเดี๋ยวไปเห็นได้นี่ไหม ต้นไม้สูงปานนี้
อืม ลึกลับเป็นตาย้านแท้
สร้าง สร้างบ่สำเร็จ สร้างบ่ได้
อันนั้นบ่ ถูกตรวจสอบก่อน <laughs> ถูกตรวจสอบก่อน
ว่า สร้างเป็นหม่องท่องเที่ยว
ฮะ
สร้างเป็นหม่องท่องเที่ยว มันน่าสิเฮ็ดบ่ได้บ่
แต่จังว่าถูกตรวจสอบก่อนเนาะ
เลยเศร้า
ว้าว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 
บรรยากาศพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อเนี่ยนะนี่บรรยากาศทาง
ว้าว
อันนี้ลงเขามาปุ๊บ เลี้ยวซ้ายก็สิไปวังสะพุงพี่น้องมันจะมาบรรจบกันอยู่เส้นนี้เลย นะครับเลี้ยวซ้ายวังสะพุงตรงไปเฮาก็ไปอำเภอภูเรือ นะครับนี่มาจากวังสะพุงสิมาสอดตรงนี้ ป่านนี้เริ่มถนนดีละสี่เลนตลอดพี่น้อง บ่ได้ขึ้นเขาลงเขาหลาย นะ
อันนี้ขายอะไร
แก้วมังกรเอาหมดแล้วนี่
มันมีหยัง
แก้วมังกรในกระตาท่านออกอยู่ ต้นสวย
ห่วย จะไปขายยามใดล่ะแม่
คุณละบายพุ่นแล้วฝนตกลิ้นคนบ่จอดได้รถ
หรือเปล่าบ่ มันมีขายอิหยังแซ่บด้วย
อ๋อ
มันก็ยังอยู่ทั้งดอนจอมพะเยาะ
ขนส่ง สัญญาณโทรศัพท์ โทรคมนาคมคือกัน ถนนสี่เลนเนาะที่ เรียบร้อยแล้วล่ะมีแทงเรือกันกลางพี่น้อง เนี่ยช่วง คือว่า สี่เลนเรียบร้อยแล้ว หมดแล้ว เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ยวิวสวยงาม เกิดคำบรรยายเขาว่า สิบรรยายจั่งใด ซุมอยู่ในเมืองก็จะออกมาป่ามา ภูเขามาเบิ่ง ซุมอยู่ป่าก็จะเข้าไปชมในเมืองนะครับมันเป็นจั่งซี้นะครับ ป่าก็เห็นแต่ป่า เห็นวิว ซุมในเมืองมาเห็นวิวงามซุมอยู่ป่าก็ ส่ำนั้นล่ะนะครับ เอ้ามองเป็นสองเลนตัวนี้ว่ามันสี่เลนตลอดนะ ลืมข้าว เนี่ยเลี้ยวขวาข้างหน้าเรานี่จะไปอ่า พารี พารี บรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ตรงนี้ก็ได้
คือสลับซับซ้อนกันแบบนี้
ใจเย็นเด้อก็แล่นห้าสิบสี่สิบห้าสิบนึงเลย <laughs> มันก็ใจเย็นคักแท้ โอ้ยปอเอ้ยคือบ่ชิดซ้ายเนาะก็แล่นสี่สิบห้าสิบพุ่นน่ะ
ขั้นทางหลังกับมุทิตาเนี่ย
เออ
ขั้นทางหลังกับมุทิตา
เออก็แล่นนำกันได้อยู่ละสอใจเย็นนำกันนั่นน่ะ
อืม อืม เออขั้นทางหลังมุทิตา
โอ้ย เอาขอแซงก่อนเด้อ
ท่านได้ เห็นมะเงาะก็อยากปลูกบักเงาะได้บัด
อืม
เห็นทุเรียนก็อยากปลูกทุเรียนโอ้
แล่นสี่สิบห้าสิบนึงว่า
ย
สิบ่ ใจเย็นเฉียมเฉียมอยู่นะ เดี๋ยวข้างหลังก็เขียนว่ามุทิตาเพิ่นว่า ใครอยู่ขั้นที่สามบ่เบรกขามัน
ผู้เปกขาเออ
แล่นนำคนกันรวยๆอยู่เว้ย
บ่ อืมให้อยู่บ่อุเบกขา
อ่ะใกล้สิฮอดอำเภอภูเรือแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกันส่ำนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ